รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก ของชาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ เราก็จะเห็นว่าประชาชนค่ะ สวมใส่ชุดขาวมาไหว้พระกันที่ศาลเจ้า ในปีนี้นะคะ อาหารทางหน้าศาลเจ้า ร้านค้าที่ขายอาหารเจก็จะลดน้อยลงค่ะ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มุกจะพาคุณผู้ชมไปที่ไลม์ไลท์อเวนิวค่ะ เพราะที่นั่นนะคะได้รวบรวมร้านอาหารมากกว่า ห้าสิบ ร้านค้า มาให้ผู้ที่ถือศีลกินผัก ซื้อไปทานกันที่บ้านค่ะ
นี่คือบรรยากาศร้านจำหน่ายอาหารเจกว่า ห้าสิบ ร้านค้า ภายในบริเวณไลม์ไลท์อเวนิวภูเก็ต ที่รวบรวมเมนูความอร่อยหลากหลายของอาหารเจ จากร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดภูเก็ต มาเปิดจำหน่ายอาหารเจ ราคาประหยัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายอาหารเจนั้นต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ สาม เข็มแล้วเท่านั้นค่ะ
กิจกรรมอิ่มท้องอิ่มบุญของไลม์ไลท์ อเวนิวนะที่ทำร่วมกับหลาดปล่อยของปีนี้นะครับ ก็คือเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มาที่ไปก็คือว่าในท่ามกลางสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ย ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะฮะที่เรื่องของการจัดกิจกรรม ในประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ตนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วง กลายเป็นว่าในพื้นที่ในการขายนะครับของแต่ละจุด ซึ่งถ้าเกิดเป็นจุดใหญ่ๆนะเราก็จะเราก็จะเห็นเป็นที่ด้านหน้าของอาร์มด้านหน้าศาลเจ้าเนี่ย เราก็จะปิดถนนแล้วก็มีร้านค้าหลายร้อยร้านนะในแต่ละในแต่ละอาร์มเนี่ยมา นี้ปรากฏว่าในปีนี้นะกิจกรรมตัวนี้ไม่มี ทีมงานบริหารของไลม์ไลท์แล้วก็หลาดปล่อยของเนี่ยก็เลย ประชุมหารือกันนะว่าเบื้องต้นเลยก็คือว่า เอ๊ะเราเราตัวเราเองเนี่ยเราจะไปหาทานอาหารเจอะไรได้ที่ไหน ส่วนที่สองก็คือเราก็คิดถึงตัวร้านค้านะว่าร้านค้าที่เขาเองเคยขายในทุกๆปีเนี่ย อาจจะมีบางส่วนที่ขายได้ในบริเวณด้านหน้าของ ร้านต่างๆที่อยู่ใกล้อาร์มใกล้ศาลเจ้าหรือบางจุดที่เขาเช่าอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นการเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้กับร้านค้า ส่วนที่สามเองถ้าเกี่ยวข้องกับทางไลม์ไลท์แล้วก็หลาดปล่อยของก็คือว่าอย่างน้อยเราก็มีพื้นที่อยู่แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับร้านค้าเนี่ยมาขายนะฮะภายภายใต้คอนเซ็ปต์ก็คือว่าเราเปิดพื้นที่ให้ขายฟรี ปีนี้อยากเปิดพื้นที่ขายอาหารเจ ให้กับทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายเนี่ยได้มาเจอกันนะครับเราเราดูแลหมดก็คือว่าทั้งเรื่องของตัวเต็นท์ที่จะต้องใช้โต๊ะเก้าอี้ รวมถึงเรื่องของระบบไฟต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวพื้นที่สำหรับนั่งทานนะฮะอันนี้เราบริการให้กับตัวร้านค้าหมดภายใต้ที่เราบอกว่าค่าบริการเนี่ยไม่ได้คิดค่าเช่าแต่ในสิบวันนี้เราขอค่าไฟวันละห้าสิบบาท ก็คือว่าเป็นสิบวันก็คือห้าร้อยบาทสำหรับค่าไฟของของที่นี่เพราะนั้นนั่นหมายความว่าก็เป็นการเปิดพื้นที่ ก็แฮปปี้กันทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับ อันดับแรกเลยคือจำกัดจำนวนร้านก่อน เพื่อจำนวนร้านเนี่ยจะนำไปสู่ว่าเราจะสามารถจำกัดจำนวนคนที่เข้ามาได้ด้วยนะครับรอบนี้เนี่ยครับมีร้านค้าประมาณข้างนอกสี่สิบร้านข้างในเนี่ยประมาณสิบร้านแต่ในความต้องการจริงๆอ่ะมีความต้องการของร้านค้าเยอะกว่านี้ มากๆเลยนะฮะที่ที่ที่จะเข้ามาทีนี้ผมมองว่าด้วยด้วยความที่ปีนี้เนี่ย มาตรการในของจังหวัดเองก็ค่อนข้างจะขอร้องกันเข้มงวดทุกคนระมัดระวังตัวเองกันพอสมควร
ตรงนี้ก่อนเข้ามาทางไลม์ไลท์อเวนิวก็ยังมีจุดสแกนด้วย
อ๋อใช่ครับเพราะว่าทุกๆประตูของของไลม์ไลท์เนี่ยทางเข้าเนี่ยเราก็จะปฏิบัติตามมาตรการอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องของการคัดกรองอุณหภูมินะครับก็จะเป็น face scan นะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการลงทะเบียนเรื่องของแอลกอฮอล์นะฮะในตรงนี้ก็จะเป็นเป็นมาตรฐานที่ที่เราปฏิบัติปกติอยู่แล้วครับ ฝั่งของตัวไลม์ไลท์ อเวนิวเนี่ยก็มีมาตรการในการที่จะคัดกรองนะครับตั้งแต่ตอนเข้านะฮะการวัดอุณหภูมิ ทุกคนต้องใส่แมสเข้ามาทั้งคนที่เป็น ร้านค้าแล้วก็คนที่เป็นจะเข้ามาใช้บริการ รวมถึงเรื่องอื่นๆนะฮะเช่นเรื่องแอลกอฮอล์มีประจำทุกร้านมีมาตรการการคัดกรองรวมถึงระยะระยะห่างในการที่จะ นั่งทานหรือว่าการการใช้บริการนะครับ ส่วนนี้ก็ทางทีมบริหารเองค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก นะฮะโดยโดยเฉพาะเรื่องจำนวนเพราะถ้าเกิดเป็นจำนวนตามปกตินะร้านค้าต้องมี มากกว่าห้าสิบร้านแน่ๆนะครับอันนี้อันนี้ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับเรื่องมาตรการ เราต้องตรวจเช็คหมดนะครับว่าร้านค้าเนี่ยจะต้องมีวัคซีนตอนนี้ที่กำหนดก็คือว่าขอเป็นอย่างน้อยคือสองเข็มเป็นต้นไปแต่ว่าอย่างที่ทราบกันว่าในในจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยถ้าเป็นร้านค้าในจังหวัดภูเก็ตอยู่แล้วเนี่ยวัคซีนก็จะมาที่เข็มที่สามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ความปลอดภัยของการคัดกรองทั้ง ร้านค้าที่เข้ามาเนี่ยครับก็ก็จะเข้มงวดกันครับ เรื่องเรื่องโภชนาการเนี่ยคือด้วยความที่ไลม์ไลท์เองกับหลาดปล่อยของเนี่ยทำงานร่วมกับทาง ทั้งสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็กองการสาธารณสุขของเทศบาลนครภูเก็ตนะครับซึ่งจะทำงานร่วมกันแล้วก็มีการทางเขาเนี่ยคือถ้าเขาไม่มาตรวจเนี่ยเราก็จะเชิญเขามาด้วย ในการจัดงานทุกครั้งนะครับหนึ่งคือปรึกษา สองคือก็จะเชิญทางทาง ทีมของสาธารณสุขเนี่ยเข้ามาตรวจเพื่อให้คำแนะนำมาตรฐานของสุขอนามัยตามตามหลักของสาธารณสุขนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ทางเราเองเนี่ยทำงานร่วมกับทางสาธารณสุขมามาตลอดอยู่แล้วครับก็ก็จะ ปลอดภัยในเรื่องของสุขอนามัยนะครับ ตอนนี้สินค้าเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากนะครับก็หลายหลายอาหารที่เราเห็นว่าเป็นอาหารปกติเนี่ยก็ก็มาเป็นเจได้หมดเลยนะฮะมีตั้งแต่น้ำเต้าหู้เจเรามีก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ เรามีขนมไทยเจแม้แต่พวกปอเปี๊ยะทอดหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นปกติของอาหารเจอยู่แล้วนะค่อนข้างหลากหลายนะฮะสำหรับอาหารทั้งหมดประมาณห้าสิบร้านที่อยู่ที่นี่
มากกว่า ห้าสิบ ร้านเลยค่ะ พี่ณรงค์ตอนนี้มีร้านอะไรบ้างคะ
อ๋อเรามาเยี่ยมชมร้านนี่หลายร้านเนี่ยนี่ก็เจหมดเลยนะทุกอันเป็นเจหมดเลยอ่านี่ร้านมามาโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณหน้าคุณตากันทั้งนั้นนะครับเนี่ยก็ ร้านนี้ขายอะไรบ้างครับพี่
ผลไม้สดพร้อมทานนะคะ น้ำผลไม้ สด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี มีกล้วย มีส้ม มีส้มโอ แล้วก็มีนมพืชค่ะ
อืม ตรงนี้นะคะก็จะขายเป็นน้ำผลไม้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็น
น้ำสับปะรดค่ะ
น้ำสับปะรด
แล้วก็น้ำฝรั่งค่ะ
ค่ะ นอกจากขายที่ไลม์ไลท์แล้วค่ะ เรายังมีขายที่อื่นอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ เฉพาะงานนี้ที่เดียวเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับเอามาถึงร้านนี้คุณๆนะครับสวัสดีครับคุณแมน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาดีเจแมน ดีเจแมนแขนอ่อนนี่เองจากบ้านอัมแมน
ครับ
สินค้าขึ้นชื่อนี่อันนี้ขายดีมากเลยพี่แมน ไอ้นี้ไอ้นี้
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด Lord of the Ring
ก๋วยเตี๋ยวหลอด อันนี้ร่วมกับกินเตี๋ยวใบเล็กนะครับพี่เล็กอัพทาวน์
อืม อ๋อ
เห็นไหมครับ พอพูดปุ๊บน้ำพุเลยนะครับ
อย่างนั้นเลย
แล้วก็อันนี้เป็น เห็ดฮ้อง
เห็ดฮ้อง
หมั่นโถ
โอ้โหอันนี้ชื่อชื่อดังเลยเนี่ย
เห็ดฮ้องหมั่นโถ
จากร้านบ้านอแมนเห็ดฮ้อง
ก็มีขนมปัง
ขนมปังด้วย
โฮมเมดนะครับ
ครับ สุดยอดมากร้านนี้ขายดีมากครับเพราะว่ามีลูกค้าติดตามมาจากของดีเจแมนเพราะฉะนั้นก็จะมีคนมาอุดหนุนตลอดเวลานะครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
ให้ไปเลยเหรอครับเนี่ย
ให้เลยครับให้เลยครับ
โอ้ตายแล้วโอ้โหเราจะดีขนาดนี้
ค่ะเดี๋ยวหนูให้นะคะ
แล้วถ้าไปถึงร้านสุดท้ายนี่ไม่ปาเข้าไปเป็นร้อยชิ้นเหรอโอ้โหตายเถอะ
ร้านต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากเลยอ๋อมีร้านมีผักจากร้านเสิร์ฟสุขใช่ไหม เป็นผักออร์แกนิกนะใช่ไหมผักไร้สารเคมี อ๋อเนี่ยจากเกษตรกร โดยตรงเลยนะครับ
ตรงนี้ก็มีคนละครึ่งด้วย
มีคนละครึ่งเนี่ยร้านค้าที่รับคนละครึ่งนะฮะ
ขายเป็นยังไงบ้างคะ
ขายได้เรื่อย ๆ ครับ กำลังดี เพราะว่าลูกค้าก็เยอะด้วยเหมือนกันครับผม
เราขายมากี่วันแล้วคะ
ก็ ตอนนี้ขายมาตั้งแต่วันแรกที่มีเลยครับ
ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ลูกค้าให้ความสนใจดีมากเหมือนกันครับช่วงนี้ เพราะว่าด้วยเป็นช่วงถือศีลกินผักด้วย แล้วก็คนรักสุขภาพก็ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับในช่วงนี้
นอกจากขายที่ไลม์ไลท์แล้วเรายังมีเพจอะไรให้ติดตามไหมคะ
อ๋อ ก็สามารถเข้าไปในนี้ได้เลยครับ เพจเสิร์ฟสุขตรงนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิด เอ่อ คุณลูกค้าอยู่ทางบ้าน อย่างเงี้ยครับ ไม่สะดวกออกมาซื้อเอง อย่างเงี้ยครับ สามารถสั่งผ่าน WeServe ได้ด้วยเหมือนกัน พิมพ์ว่าเสิร์ฟสุขได้เลยครับผม
โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างไป ครัวเมอร์ลินครัวเมอร์ลินมาเปิดครัวเองเลย โอ้โหให้ตายเถอะทีนี้ครัวเมอร์ลินนี่เขามีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วนะในในคือตอนปกติเนี่ยครัวเมอร์ลินน่ะก็ขายอยู่ที่โรงแรมเมอร์ลินอยู่แล้วแล้วในช่วงเทศกาลช่วงประเพณีถือศีลกินผักเนี่ยเขาก็มีการขายอาหารเจอยู่แล้วด้วยแต่รอบนี้นะมีมาบริการถึงนี่เลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็วันนี้นะครับขายเป็นเมนูราดข้าวอะค่ะ ก็จะมีเป็น เอ่อ เป็นเมนูกะเพราเจนะคะ แล้วก็ ก็จะเป็นเต้าหู้หนำเลี๊ยะ เป็นเมนูชื่อดังของครัวเมอร์ลินค่ะ แล้วก็จะเป็นอาจาดภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นจับฉ่ายค่ะ
จับฉ่ายนะคะเมนูไหนขายดีที่สุดคะ
ก็ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นกะเพราค่ะ แล้วก็อาจาดค่ะ ที่จะขายดี
เราได้รับผลตอบรับยังไงบ้างคะตั้งแต่เรามาขาย
ก็ ก็มาขายอะค่ะ ก็เราขายหลากหลาย เราก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยค่ะไม่เบื่อค่ะ ก็ผลตอบรับก็โอเคค่ะ ก็ขายได้เรื่อย ๆ นะคะ ก็ยังไงก็ถ้าหากว่า เอ่อ ลูกค้าดูอยู่ หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็สามารถมาซื้อทานได้ เพราะว่าเราเนี่ยค่ะก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อย ๆ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเบื่อและจำเจค่ะ
นอกจากขายที่รามไลท์แล้วเราก็ยังมีที่ครัวเมอร์ลินที่โรงแรมด้วย
ใช่ค่ะที่โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินค่ะ ก็สามารถไปอุดหนุนได้นะคะ ก็จะขายเป็นอาหารจานเดียวและเป็นเมนูกับข้าวค่ะ
แต่ละเมนูสุดยอดมากนะครับจากครัวเมอร์ลินนะครับนี่ร้านนี้ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่า
อ๋อนี่จะมีข้าวเกรียบไหม
ข้าวเกรียบ
ครับข้าวเกรียบถั่วเหลือง
เป็นข้าวเกรียบถั่วเหลือง
ครับผมได้เลยครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะ
ถือว่ามีมากกว่าห้าสิบร้านจริงๆค่ะพี่ณรงค์
อ่า ครับเราสามารถไปดูได้เรื่อยๆในนี้ข้างในข้างในนี้มีประมาณประมาณสิบกว่าร้าน
กว่าร้านนะคะ
นะฮะที่เหลือเนี่ยจะเป็นจากจากข้างนอกของฝั่ง outdoor เนี่ยของหลาดปล่อยของเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวอันนี้น้ำอะโวคาโดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีฝั่งที่เป็นซาลาเปาเจมีส้มโอสดๆนะฮะขนาดร้านซูชิเนี่ยซูชิยังเป็นซูชิเจร้านเดอะโบนี่เขาร้านดังเลยนะจากโบ๊ทอเวนิวใช่ไหมเนี่ยเขามาไร่วานิชขายผักอ๋ออ๋อนี่ร้านดังเนี่ยร้านดังเนี่ยร้านนี้เนี่ยใช่ไหมครับเออ
ซูชิเจ น้ำเต้าหู้สดค่ะ
ขายอะไรกันบ้างครับเนี่ยขายอะไรกันบ้างฮะ
ขายน้ำเต้าหู้สดครับ มีสูตรหวานน้อย แล้วก็
ขายของหน่อยสิ
นะครับ แล้วเราก็ขายเต้ากั่วภูเก็ตครับ เป็นโตโก้โบราณ มีแบบสดแล้วก็แบบทอดให้เลยครับ
อ๋อ
เป็นน้ำเต้าหู้แบบ
อ๋อนี่ไง
หวานน้อยกับไม่ใส่น้ำตาล
โอ้ดีเลย
ในนะครับ
นี่เขาทอดให้เห็นสดๆเลยดูสุดยอดมากนะครับร้านนี้ฮอตมากอันนี้เป็นเบเกอรี่จากร้านเดอะพอร์ตที่โรงแรม Double Tree by Hilton ที่ป่าตองนะครับอันนี้ไร่วานิชไปเรียบร้อยแล้วก็มีตัวอันนี้อะไรเนี่ยไอติมเหรอไอติมวีแกนเหรอโอ้ว้าวนี่นะฮะขอดูหน่อยนะฮะแป๊บหนึ่งนี่
ค่ะ อันนี้เป็นถั่วเขียวนะคะ
นี่ โอ้มีหลายรสชาติเลยนะครับ ถั่วเขียว ถั่วเขียวทุเรียน ชาเย็นเหรออันนั้นน่ะหรือไงเนี่ยไม่รู้ สีเหลืองน่าอะไรอ่ะ อ๋อ ครับครับ โอเคทุกอย่างเป็นเจเป็นวีแกนนะฮะมีผักกรอบมีอะไรด้วย ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ถามเมื่อกี้ก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้ทุกร้านนะครับที่ที่นี่นะครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าทางไลม์ไลท์นะคะก็ให้ความปลอดภัยค่ะตามมาตรการ New Normal นะคะก็จะมี บีบเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็มีการสแกนใบหน้านะคะวัดอุณหภูมิค่ะ มาถึงแล้วค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านปาท่องโก๋การบินไทยนะคะไม่ต้องบินไปซื้อที่กรุงเทพนะคะที่ภูเก็ตเราก็ขายค่ะนี่ค่ะขายอะไรยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ เราขายเป็นชุดนะคะ ชุดละ ห้าสิบ บาท จะมีปาท่องโก๋ให้ สาม ตัวนะคะ แล้วก็มี dip ให้เลือก หนึ่ง dip ค่ะ dip เอ่อ ตอนนี้เราจะมี dip ใบเตยกับ dip มันม่วงนะคะ dip ใบเตยเนี่ยจะเป็น เอ่อ สูตรดั้งเดิมนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะลองทานอะไรใหม่ ๆ ดูก็แนะนำให้เป็น เอ่อ ของมันม่วงนะคะ ซึ่งเป็น signature ของการบินไทยด้วยค่ะ
เราขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขายสิบเอ็ด โมงอะค่ะ จนถึง สินค้าจะหมดอะค่ะ สินค้าจะหมด
ค่ะเราขายมากี่วันแล้วเราได้รับผลตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะ จะรู้จักปาท่องโก๋การบินไทยอยู่แล้วนะคะ ตามเพจที่ว่าเขาลงไป อะไรเงี้ยค่ะ ก็ลูกค้าก็มาซื้อกันเยอะมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเย็น ๆ นะคะ
อีกหนึ่งร้านนะคะเป็นร้านลูกชิ้นโกจ้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านโกจ้าแล้วนะคะเดี๋ยวมุกจะมาสั่งลูกชิ้นทอด เอาลูกชิ้นห้าสิบค่ะ ค่ะนอกจากเราขายที่ไลม์ไลท์แล้วค่ะเราสามารถติดต่อทางเพจหรือว่าที่ไหนมีขายบ้างคะ
เจก็จะมีสองสาขาที่ขายตอนนี้อยู่หน้าบางเหนียวร้านหนึ่งนะคะ ใช้ป้ายลูกชิ้นปลาทอดโกจ้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีที่สาขาลำไลท์แล้วก็ขายใน ไลน์ แมน แพนด้าค่ะถ้าถ้าถ้าเป็นคาวก็จะมีอ่าเข้าไปในเพจลูกชิ้นปลาทอดโกจ้าได้เลยค่ะ ก็จะมีทั่วทั่วกระจายอยู่ แล้วก็มีสาขากรุงเทพด้วยค่ะ
ตรงนี้เราก็เข้าร่วมโครงการรัฐด้วยเข้าโครงการอะไรบ้างคะ
เอ่อคนละครึ่ง ทุกอย่างเลยค่ะที่เป็นของรัฐค่ะ
ทอดกันสดๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถมาซื้อได้ที่ทางไลม์ไลท์นี่เลยมุกสั่งไว้แล้วห้าสิบบาทค่ะเดี๋ยวเรามาจ่ายคนละครึ่งกันค่ะ ได้มาแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ
ผลตอบรับจากร้านดีมากนะครับ อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าคือตัวร้านค้าในอันดับแรกเลยเริ่มต้นก็คือว่าปีนี้ก็คือท่ามกลางการจะต้องติดตามข่าวสารตลอดเวลามาตรการในการที่จะจัดประเพณีถือศีลกินผักทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้นะเปิดพื้นที่ขึ้นมาสำหรับการขายเนี่ยร้านค้าก็ดีใจไปละหนึ่งว่าโอเคเรามีพื้นที่ขายแล้ว ทีนี้พอหลังจากที่เขามาขายเนี่ยตัวผลตอบรับที่ที่ทยอยดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะสำหรับร้านค้า โครงการรัฐนี่หลายๆร้านเนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยเขาด้วยความที่เขาเป็นร้านค้ามืออาชีพอยู่แล้วส่วนใหญ่นะครับ ก็แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีโครงการของรัฐเนี่ยรองรับหมดเลยนะฮะ อย่างช่วงนี้คนละครึ่งเองก็ยังมีการใช้ใช้คนละครึ่งอยู่ ก็หลายร้านนะครับในใน ตลาดครั้งนี้ห้าสิบร้านเนี่ยก็รับโครงการของรัฐโดยเฉพาะคนละครึ่งด้วยสามารถที่จะสอบถามได้จากที่ร้านได้เลยครับหรือว่าบางร้านเนี่ยที่เขามีอยู่แล้วเขาจะติดป้ายด้านด้านหน้าร้านเลยว่ารับโครงการของรัฐอะไรบ้างนะครับ ปีนี้ได้รับความความสนใจแล้วก็ มีทั้งร้านค้าแล้วก็ทั้งผู้คนเนี่ยเข้ามาเยอะมากปีหน้าถ้าเกิดเราพัฒนาตัวงานซึ่งเป็นฝั่งของงานของเอกชนนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเป็นทางมาตรการด้วยนะครับว่าปีหน้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะยังอยู่กับโควิด สิบเก้า หรือเปล่า จะอยู่หรือไม่อยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับมาตรการของทางจังหวัดด้วยว่าเราจะสามารถจัดงานได้มากน้อยขนาดไหนแต่ผมมองว่าจุดเริ่มปีนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของ ภาคเอกชนในการที่เราเปิดพื้นที่ให้กับ ร้านค้ามาขายเปิดพื้นที่ให้กับผู้คนที่อาจจะไปไปตามศาลเจ้ามาแล้วแต่ว่าอยากมาทานอาหารอะไรที่ที่แตกต่างไปไปจากที่เขาทานนะครับก็มาตรงนี้ก็อาจจะได้รับความสะดวกหลายๆอย่าง ปีหน้าคิดว่าเราจะพัฒนาในการจัดงานให้ให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วหลังจากนี้นะครับด้วยความที่เราตามมาตรการของจังหวัดอยู่ตลอดเวลาว่าแต่แต่ละเรื่องนะฮะว่าสามารถที่จะจัดกิจกรรมคนได้มากน้อยขนาดไหนจริงๆแล้วมีกิจกรรมที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากทั้งเรื่องของกิจกรรมเกี่ยวกับการออกบูธขายขายสินค้าขายอาหารขายต้นไม้หรือขายอะไรที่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 เป็นเทรนด์อยู่ในปัจจุบันรวมถึงกิจกรรมอื่นๆเช่นกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะฮะหรืออย่างเรื่องของการบริจาคโลหิตแต่รับรองได้ว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับ รวมถึงต้นปีหน้าเนี่ยตัวไลม์ไลท์อเวนิวซึ่งเป็น ห้างเป็นศูนย์การค้าของคนท้องถิ่นเนี่ย ก็ยังคงยืนยันที่จะเป็นพื้นที่สำหรับการจัดงานสำหรับทั้งท้องถิ่นแล้วก็ทั้ง จากจังหวัดอื่นๆที่จะเข้ามาจัดงานในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ในท่ามกลางวิกฤตที่หลายๆคนค่อนข้างระมัดระวังตัวมากนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนตอนแรกว่า ด้วยความที่ประเพณีถือศีลกินผักของภูเก็ตเนี่ยเป็นประเพณีเก่าแก่ที่มีมาเป็นร้อยๆปีละ นั่นหมายความว่าในในการปฏิบัติถือศีลกินผักเนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนภูเก็ตอยู่แล้วนะครับอันนี้สำหรับคนภูเก็ตเองที่กำลังมองหาในในที่ที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยจำนวนคนจำนวนร้านไม่มากนักรวมถึงมีที่จอดรถสะดวกสบายแล้วก็มีพื้นที่ทั้งในห้องแอร์แล้วก็ข้างนอกที่เป็น open air นะครับอาจจะมานั่งทานก็ได้หรือว่าอาจจะซื้อไปทานที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะลองมาอุดหนุนทางนี้บ้างนะครับเราอาจจะไหว้ไปไหว้พระที่ที่อาร์มที่ศาลเจ้าเราได้อาหารมาส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสเนี่ยลองลองขับรถมาทางไลม์ไลท์นะครับแล้วก็ลองเลือกเลือกซื้ออาหารจากผู้ประกอบการที่เราเปิดโอกาสให้กับเขาเนี่ยในการมาขายของในช่วง ในช่วงวิกฤตนี้เอางี้ดีกว่าเพื่อเพื่อที่จะได้ช่วยกัน ไปฟื้นหรือว่าไปทำให้เศรษฐกิจของของภูเก็ตเนี่ยคือมีการขยายเติบโตมากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะมาที่ไลม์ไลท์อเวนิวได้ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันบรรยากาศร้านค้ามากกว่า ห้าสิบ ร้านค้านะคะ ที่ภาคเอกชนค่ะ ได้รวบรวมร้านค้ามาตั้งไว้ที่ไลม์ไลท์อเวนิวภูเก็ต เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกทั้งยังเป็นการสืบสานประเพณีถือศีลกินผักในจังหวัดภูเก็ตอีกด้วยล่ะค่ะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ